จำนวนสองเหรียญนะครับซึ่งเป็นตัวแพงครับอย่างที่เคยโพสต์ไปว่า ราคาที่รับซื้ออยู่เหรียญละ ห้าพัน บาท สลามและสวัสดี เอฟ ซี ของช่องร้านอับดุลรับซื้อแบงค์เหรียญโบราณนะครับวันนี้เนี่ยผมจะมาแกะพัสดุที่ เอฟ ซี ส่งของมาก่อนทางคิวรถตู้นะครับสายสงขลาสบายย้อยหนึ่งชิ้นนะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าข้างในจะเป็นอะไรกันบ้างนั้นเรามาชมกันพร้อมๆกันนะครับ
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดสาระดีๆของทางช่องด้วยนะครับ
สลามและสวัสดี เอฟ ซี ของช่องร้านอับดุลรับซื้อแบงค์เหรียญโบราณนะครับวันนี้เนี่ยเราจะไปรับของที่คิวรถตู้สงขลา สายสบายย้อยนะครับซึ่ง เอฟ ซี ส่งเหรียญช้าง ปีหกหนึ่งซึ่งเหรียญละ ห้าพัน บาทส่งมาสองเหรียญนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่าเหรียญช้างรอหกหน้าตาจะเป็นแบบไหนอะไรยังไงนั้นเรามาชมในคลิปได้เลยนะครับเรามารับของแล้วนะครับที่คิวรถตู้สงขลาสบายย้อยแล้วนะครับเดี๋ยวเรากลับไปดูกันที่บ้านนะครับว่าเหรียญช้างเหรียญละ ห้าพัน หน้าตาจะเป็นแบบไหนนะครับ สลามและสวัสดี เอฟ ซี ของช่องร้านอับดุลรับซื้อแบงค์เหรียญโบราณนะครับวันนี้เนี่ยผมจะมาแกะพัสดุที่ เอฟ ซี จาก จังหวัดสงขลานะครับเขาส่งของมาก่อนเนี่ยผมก็เลยแนะนำว่าถ้าส่งมาทางรถตู้เนี่ย ภายในวันเดียวครับก็จะได้เร็วครับจะได้ได้ตังภายในวันนี้เลยครับจะ เร็วกว่าส่งของทางไปรษณีย์หรือว่าขนส่งอื่นๆอีกนะครับ ซึ่ง เอฟ ซี ท่านนี้เนี่ยส่งเหรียญช้างของรัชกาลที่หก จำนวนสองเหรียญนะครับซึ่งเป็นตัวแพงครับอย่างที่เคยโพสต์ไปว่า ราคาที่รับซื้ออยู่เหรียญละ ห้าพัน บาทนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่า หน้าตาจะเป็นแบบไหนนะครับ ซึ่งเหรียญช้าง ของรัชกาลที่หกเนี่ยตัวแพงอันดับหนึ่งนะครับของเหรียญบาท นะครับก็คือรุ่นนี้นะครับรับซื้ออยู่เหรียญละ ห้าพัน บาทกันเลยทีเดียวนะครับถ้าเป็นเหรียญช้างปีสองสี่หกหนึ่งนะครับย้ำว่าเฉพาะปีสองสี่หกหนึ่งเท่านั้นนะครับเนี่ยส่งมา สองเหรียญนะครับเนี่ยเดี๋ยวเรามาดูกันชัดๆกันนะครับว่า สองสี่หกหนึ่งนะครับแบบไหนนะครับ ไม่ยากครับแค่ดูปีครับเนี่ย สองสี่หกหนึ่งเดี๋ยวขออนุญาตซูมนะครับ นี่สอง สองสี่หกหนึ่งแล้วก็ อีกเหรียญหนึ่งก็คือสองสี่หกหนึ่งนะครับถ้าแบบนี้รับซื้ออยู่เหรียญละ ห้าพัน บาทนะครับกันเลยทีเดียวนะครับเนี่ยดูกันชัดๆนะครับรอหกเหรียญละ ห้าพัน บาทนะครับเพราะว่ารุ่นนี้จะหายากครับผลิตน้อยอันดับสองแต่ว่าจะหายากกว่านะครับตัวผลิตน้อยอันดับหนึ่งก็คือปีห้าเจ็ดนะครับแต่ว่า ในตลาดเนี่ยสองสี่หกหนึ่งจะหายากกว่าดังนั้นก็เลยปีสองสี่หกหนึ่งราคาก็เลยแพงกว่าสองสี่ห้าเจ็ดนะครับถ้าปีสองสี่ห้าเจ็ดเนี่ยรับอยู่เหรียญละ หนึ่งพันห้าร้อย ถึง สองพัน บาทนะครับอีกปีหนึ่งที่รองจากสองสี่ห้าเจ็ดก็จะเป็นสองสี่ห้าหกนะครับรับซื้ออยู่เหรียญละ หนึ่งพัน ถึง หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับ แต่ถ้าเป็นปีปกติทั่วไปที่เหลือจากสามปีนี้ก็จะมีสองสี่ห้าแปด ห้าเก้าและก็หกสิบนี่รับซื้ออยู่เหรียญละ ห้าร้อยถึงเจ็ดร้อย บาทนะครับซึ่งช่วงนี้เนี่ยราคาอาจจะตกหรือว่า drop ลงมานิดนึงนะครับเพราะว่าราคาตลาดตอนนี้ ขายของยากครับ ราคาก็เลยไม่ได้แพงนะครับตอนนี้เหรียญผมจะฝากตลอดเลยนะครับว่าห้ามขัดห้ามล้างห้ามเช็ดไม่งั้นราคาตกได้นะครับอย่างเช่นเหรียญนี้เนี่ยมีอยู่เหรียญหนึ่งเนี่ยสภาพโดนมีมีรอยแปรงขัดมานะครับทำให้ราคาตกได้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยต้องปล่อยไว้สภาพเดิมๆถ้ามันดำก็ให้มันดำแบบนั้นนะฮะอย่าไปทำอะไรกับมันไม่งั้นราคาตกได้นะครับ ใครมีอะไรอีกที่อยากจะเสนอแนะหรือว่าแนะนำมาสามารถคอมเมนต์มาด้านล่างนี้ได้เลยนะครับขอบคุณครับ
สำหรับเหรียญอื่นๆที่รับซื้อนะครับเช่น เหรียญ เทรดดอลลาร์นะครับหรือว่าเหรียญ one dollar หรือบางคนก็จะเรียกว่าเหรียญ หิ้วล้อหรือว่าคนถือหอกนะครับ ส่วนราคาก็ ผมมีแยกเป็น อี พี อี พี นะครับ เหรียญถัดไปก็คือเรียกเขาเรียกว่าเหรียญ นกเม็กซิโกนะครับ ต่อไปจะเป็นเหรียญมังกรเมจินะครับของญี่ปุ่น ที่มีราคาเพราะว่าเป็นเนื้อเงินนะครับ ต่อไปเหรียญหัวหนาม ของประเทศฝรั่งเศสหรือว่าบางคนก็จะเรียกว่าเหรียญ อินโดไชน่านะครับ ต่อไปจะเป็นเหรียญ ของประเทศฮอลแลนด์นะครับ เหรียญนี้ไม่ได้แพงมากนักครับประมาณ สามร้อยถึงห้าร้อย บาทเองนะครับ ต่อไปจะเป็นเหรียญ หยวนซื่อไข่นะครับเหรียญเหรียญจีนนะฮะ ต่อไปจะเป็นเหรียญ เอ็ดเวิร์ดนะครับเอ็ดเวิร์ดเนี่ยจะมีสองรุ่นก็คือรุ่นเล็กกับรุ่นใหญ่นะครับ รุ่นใหญ่จะหนัก ยี่สิบเจ็ด กรัม จะผลิตแค่สองปีก็คือปี หนึ่งเก้าศูนย์สาม และ หนึ่งเก้าศูนย์สี่ เราดูตรงนี้นะฮะ ศูนย์สาม กับ ศูนย์สี่ ส่วนรุ่นเล็ก จะมีสามปีก็คือปี หนึ่งเก้าศูนย์ เจ็ด หนึ่งเก้าศูนย์แปด และ หนึ่งเก้าศูนย์เก้า นะครับ ต่อไปจะเป็นเหรียญสเปนนะครับเสียง เหรียญสเปนเนี่ยอายุสองร้อยกว่าปีแต่ราคาไม่ได้แพงมากนักนะครับ สตาร์ทอยู่ห้าร้อยถึงหนึ่งพันห้าร้อยบาทเองนะครับ แต่ถ้าคาร์ลอสอันนี้ก็ของสเปนเหมือนกัน แต่ถ้ารุ่นอื่นๆเช่นคาร์ลอสสามคาร์ลอสสี่พวกนี้ราคาสตาร์ทอยู่ หนึ่งพัน ถึง สองพัน บาทนะครับ ต่อไปมาดูเหรียญเล็กนะครับของต่างประเทศเหมือนกัน พวกเหรียญเล็กต่างๆอย่างนี้ราคาไม่ได้แพงมากนักนะครับประมาณหนึ่งร้อยถึงสองร้อยบาทเองนะครับ จบไปแล้วสำหรับ เหรียญต่างประเทศนะฮะต่อไปมาดูเหรียญของไทยเรากันบ้างนะฮะ พวกเนื้อเงินก็สตาร์ทตั้งแต่ของสมัย รัชกาลที่แปดนะครับ ที่มีราคาหน่อยก็คือเหรียญสตังรูเนื้อเงินลายกนกนะครับสตังรู เนื้อเงินลายกนกนะครับ ที่มีราคาหน่อยก็คือ เหรียญ ยี่สิบสตังค์เราดูตรงนี้นะฮะ ตัวเลขเอาไม่ค่อยชัดนะฮะยี่สิบสตังค์เนื้อเงิน รุ่นนี้จะมีอยู่สามราคาก็คือห้าสิบและยี่สิบ ห้าสิบและยี่สิบที่มีราคาก็คือเฉพาะยี่สิบสตังค์นะครับ ต่อไปมาดู เหรียญรอเจ็ดนะครับก็คือช้างใหญ่นะฮะคือรุ่นนี้ เนี่ยนะฮะ จะมีอยู่สองราคาก็คือยี่สิบห้าและห้าสิบสตังค์นะครับ ต่อไปมาดูของรัชกาลที่หกนะครับจะเป็นช้าง เหรียญช้างอรพจน์นะครับ ต่อไปมาดูของรอห้านะครับรอห้าเช่น เหรียญหลังตราแผ่นดินแบบนี้นะฮะ จะมีรุ่นไม่มีรอสอและมีรอสอ มีรอสอเราดูข้างใต้นี้นะฮะ จะมีสตาร์ทตั้งแต่หนึ่งสองศูนย์จนถึงหนึ่งสองหก ต่อไปมาดู ช้างในพานของรอห้านะครับ จะมีช้างเล็กอยู่ในพานอันนี้นะฮะ อีกรุ่นหนึ่งจะเป็นของรอสี่ รอสี่ จะคล้ายๆกับรอห้าเลยนะครับจะต่างกันที่ จะมีลายดอกๆตรงนี้นะฮะ ต่อไปมาดู พดด้วงนะครับพดด้วง จบไปแล้วสำหรับ เหรียญเนื้อเงินนะฮะนี่คือตัวอย่างนะต่อไปเรามาดูเหรียญที่ระลึกของรัชกาลที่เก้าหน่อยนะครับ ก็สตาร์ทตั้งแต่ เหรียญยี่สิบบาทสามรอบของรเก้านะครับ ต่อไปมาดูเหรียญห้าสิบบาทพศล ต่อไปมาดูเหรียญห้าสิบบาทวาระร้อยปีพิพิธภัณฑ์นะครับเป็นเนื้อเงินครับ ต่อไปเป็นเหรียญที่ระลึกต่างๆเนี่ยให้เราจำไว้ว่าเหรียญที่มีราคาก็คือสตาร์ทตั้งแต่หนึ่งร้อยห้าสิบบาทขึ้นไปนะครับเราดูตรงนี้นะฮะหนึ่งร้อยห้าสิบบาทอันนี้ก็วาระหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับส่วนนี้คือวาระสองร้อยบาทนะครับเราดูตรงนี้นะฮะวาระสองร้อยบาทส่วนอันนี้ก็จะเป็นวาระหกร้อยบาทนะครับอันนี้ก็หกร้อยบาทนะครับอันนี้ก็หกร้อยบาทนะครับ
ส่วนท่านที่อยากทราบว่าทางร้านรับซื้อแบบไหนอีกบ้างนั้น สามารถเข้าไปชมในเพจร้านอับดุลรับซื้อแบงค์เหรียญโบราณ หรือเข้าไปดูคลิปย้อนหลังในช่อง YouTube ได้นะครับ ช่องทางการติดต่อเบอร์ ศูนย์ แปด สี่ แปด เก้า ศูนย์ หก สาม สอง ศูนย์ หรือส่งข้อความทางเพจร้านอับดุล หรือส่งข้อความทาง Facebook ได้นะครับ ไอ ดี ไลน์ Ronnie เอ เก้า เรามาชมตัวอย่างแบงก์อื่นๆที่รับซื้อด้วยนะครับส่วนรอเก้าจำง่ายๆที่มีราคาหน่อยนะครับก็คือจะเป็นเลขแดงคือเลขหนึ่งสองสามจะเป็นเลขแดงครับขอขอบคุณทุกๆท่านที่ติดตามและฟังคลิปนี้จนจบเจอกันใหม่ใน อี พี หน้านะครับสวัสดีครับ